ว่าท่านอายุปูนนี้แล้วเนี่ยยังทำได้ขนาดนี้ ผมขอแค่ครึ่งของท่านนะครับ ผมก็มีความสุขแล้ว และอย่าลืมเบอร์3น้องพิมพ์นะครับ เพราะว่าพ่อน้องพิมพ์กับเพื่อนผมเอง <laughs> นะครับ คนพยอมคนพระอินทร์เนี่ยคนเดียวกัน คนบ้านเดียวกันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่าคนประตูน้ำพระอินทร์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วประตูน้ำพระอินทร์มันอยู่ตำบลพยอม แต่พระอินทราชานั้นมันตำบลเชียงรากน้อย นะครับ เราขึ้นรถเมล์รถบัสเนี่ยก็จะบอกมาลงประตูน้ำพระอินทร์ก็เลยติดปาก แต่มาหลังๆนี้พอข่าวสารมันกว้างไกลทุกคนก็จะแยกแยะได้ แม้แต่การส่งไปรษณีย์เหมือนกัน ถ้ามาลงพยอมนี่ต้องลงท้ายด้วย 13180 แต่รหัสจริงๆ 13170 นะ ลูกน้องจะมาตาม
พี่มันแคบไป
ท่านนายกถ้าสมมติว่าต้องการอ่ะคนไปลำอะไรเงี้ยบอกได้เลย เพราะเขามีชุดพร้อมบอกสีอะไรได้หมด อย่างน้อย60มาได้เลยนะฮะ และชุดเชิ้ตอย่างเงี้ยผมก็ยังสนับสนุนเขาอยู่เหมือนเดิมน่ะ ผมซื้อให้เขา
น้องพิมกำลังมา มาจากบ้านแฟน
พ่อน้องพิมพ์เนี่ยเพื่อนกัน
ฮะ
ลูกตาทรงก็อยู่บ้านตรงข้ามโดดน้ำกัน <laughs> คนบ้านเดียวกันทั้งนั้น
เขากำลังมา
ครับครับ
กำลังมา เราไม่กล้าเราไม่กล้าชูคิ้วยกอก
แต่ลูกท่านนายก ลูกท่านนายกอ่ะคนที่ถ่ายรูปอ่ะ ที่ปั๊มอ่ะนะมันเหมือนเบลล่านะ
อะ
ถ่ายไปถ่ายมาเหมือนเบลล่านะ
เหมือนไอ้เบลล่าไอ้คนไหน
เหมือนเบลล่าไงเออรูป
ไอ้แสดงหนังอะ
เออ
อะไรวะ
ไอ้นะ
แสดงหนังที่วัดชัย
ใช่ เบลล่าป่ะ
วัดชัยใช่ไหม
เออนะเอ้ยเหมือนเลยนะ
เออ
ดูให้ดีเหมือนเอ้ยเอาใครมาวะเนี่ยไอ้ตัวจริงมันยังงงกันมึงเอาลูกกูมาเปล่าเนี่ย
ใช่ ใช่ไหม
<laughs> ใช่เหมือนเลยเออ
เออ ฉันก็ว่างั้นว่ะ
เป็นเทรนน่ะเป็นเทรนเลยผมดูนะ
ไอ้ชื่อเบลล่าเหรอ
ครับเบลล่าลานีเบลล่า
ไม่รู้จักชื่อนะ อกร่องป่ะ อกร่องป่ะ
ไม่มี เดี๋ยวมันมีอกร่องผมเก็บไว้ให้ท่าน
ไม่ใช่นี่มะม่วงอะไร
ผมว่าอะไรก็ไม่รู้
เอาไม่ใช่อกร่องเหรอ
เฮ้ยอกร่องกระสุกไหม
อกร่อง
ไม่รู้อยู่ไหน
นี่ม่วงอกร่องป่ะ
ไม่ใช่ ท่านนายกปีนี้มันไม่ออกเลย
เหรอ เออ
มันเสียหมด
มันได้รอบสองว่ะ
มันเสีย
บางคนได้รอบสอง
โอเค <laughs> โอเค โอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์สวยกว่าถ้อยคำเสกสรรที่พันรนาเปรียบเปลย แดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม้นได้เลยเฮานี้สุดหาถ้อยเอ่ยเปรียบเปรยงามนั้นได้นา หากใครแม้นเที่ยวไปได้เห็นสักคราเขาคงจะจำติดตราตรึงอุราไม่เคยเสื่อมคลาย คู่เวียงพิงคือปิงสุดงามสวยอยู่บ่เคยเสื่อมสามช่างงามซึ่งใจบ่ไหว น้ำใสเด่นมองเห็นจนพื้นหาดทรายปลาน้อยแปรฟูงกระจายอยู่ในธาราน่าชม ช่างพาฝัน งามนั้นชวนฉันชื่นชม ฉันพลอยคลายความโศกตรมนั่งชมน้ำปิงสุขใจ เบื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยพาเงือกชวนเพลินใจน้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพร ยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปานโอ้เวียงพิง แม้ฉันจากไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งการบ่ได้ทำให้ข้าเลือน ขอน้ำหน่อยดิน้ำ วางไว้นั่นน่ะวางไว้นั่นน่ะ เบื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยพาเงือกชวนเพลินใจน้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพร ยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปานโอเวียงพิงแม้นฉันจากไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งการบ่ได้ทำให้ข้าเลือน คำเขาลือนะดอกไม้เมืองกรุง เขาลือว่าคุณงามนัก ช่างน่ารักน่าภักดีน่าพี่รักให้ เขาว่าคุณนั้นสวยประหลาดงามบาดใจ ใครใครหลงไหลทั้งตำบล เขาลือว่าคุณงามล้ำ ไม่ชอบช้ำไม่ระกำไม่เคยมองมน เขาว่าคุณสวยมองไม่เบื่อเมื่อได้ยนเหมือนดังต้องมนตะลึงงาน คำเขาลือเล่าอ้างผมยังไม่เชื่อพบแล้วก็เหลือลำพัน องค์อุมาวาสิทธีโสภีลาวันยังไม่เทียบทันน้องนวลนาง เขาลือว่าคุณงามพร้อม หน้าถนอมหน้าพิรมหน้าชมทุกอย่าง เขาว่าใครพบนวลอนงลงรูปสะอางให้ผมรักบางเถิดนะคุณ แดนเซอร์หมู่5อย่าให้อายมดแดนเซอร์หมู่4นะคะ ใครพร้อมก็เชิญ พี่ไลว่าไงครับพี่ไล คำเขาลือเล่าอ้างผมยังไม่เชื่อพบแล้วก็เหลือลำพัน องค์อุมาวาสิท ทีโสภีลาวันยังไม่เทียบทันน้องนวลนาง เขาลือว่าคุณงามพร้อม หน้าถนอมหน้าพิรมหน้าชมทุกอย่าง เขาว่าใครพบนวลอนงลงลูกสะอางให้ผมรักบางเถิดนะคุณ เดี๋ยวต่อด้วยทหารบกไพ่รัก ทหารบกไพ่รักเปล่งปลั่งเหมือนดังดอกไม้แลกบานสวยตาการเปรียบหวานปานพึ่งหวานเดือนห้า กินเจ้าอบอวนเนื้อนวลยวนยั่วอุลาเหมือนองค์อุมาเหมือนนางฟ้าวาสิทธี ช่างอ่อนระมุนระไมหนักหนา ทั้งวาจาเสกสรรมาไพเราะเรือที จริตจัญญา โสภาเพียงท่าเทพี สมเป็นสตรีโสภีเพียงฟ้าเมืองอิน ดอกไม้ใต้ฟ้าเมืองไทย หอมไปไกลจงจิตใจภูมิมาริน วังพิรม วังชมกลิ่น พระมรกินสิ้นแล้วบินไกล อย่าเปรียบฉันเป็นเช่นภูมิมาริน วังร่อนบินดื่มหวานกินสิ้นแล้วลืมได้ ดื่มกินความหวานรักนานจนสิ้นลมไป รักจริงร่วมใจ รักเดียวดอกไม้เมืองกรุง ดอกไม้ใต้ฟ้าเมืองไทย หอมไปไกลจงจิตใจภูมิมาริน วังพิรม วังชมกลิ่น พระมรกินสิ้นแล้วบินไกล อย่าเปรียบฉันเป็นเช่นภูมิมาริน วังร่อนบินดื่มหวานกินสิ้นแล้วลืมได้ ดื่มกินความหวานรักนานจนสิ้นลมไป รักจริงร่วมใจ รักเดียวดอกไม้เมืองกรุง เบอร์3มาแล้วครับเบอร์3นะครับ ทหารบกพ่ายรักของหนูมิเตอร์นะของหนูมิเตอร์นะ แล้วก็ของหนูมิเตอร์แล้วก็คนขี้อายหนูมิเตอร์ เอาแดนเซอร์ใครจำได้อดีตของเรานะครับทหารบกพ่ายรักถ้าใครอยากจะเต้นเชิญหน้าเวทีนะครับ สวัสดีครับเชิญครับ เชิญแดนเซอร์ครับเชิญแดนเซอร์ครับ เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสป นางฟ้าคงจำแลงมาล่อใจพี่จอแม่นวลละออไฟฟัน ใจ บึงไปถึงที่รัก สองเราฝากใจรักผูกพัน เพียงหนึ่งเดือนที่เลื่อนจากกัน ไว้ วันเจ้ามีคู่มั่นประคอง ในน้องว่ารัก ทหารพักบกแล้วมาโกหก จนหัวอกกลัดนอง เจ้า ไม่กล้าแช่เชือนเห็นผล ระเรือน มีเงินมีทองแง่งเดียวบัง เดียวไม่เหลียวมามองเงินเดือนให้น้อง ก็น้อยเต็มที ลืมทหารเดินดิน ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี ลืมเจ้าลืมรถเยี่ยมสี ลืมสิบตรี คนนี้เสียแล้วนอนหน้า ลืมอะไรก็ลืมได้นะครับเลือกสสนะครับอย่าลืมไปกาเบอร์3นะครับ ฝากความคิดถึงไปถึงคุณพ่อด้วยนะครับบอกนายกแก่นคิดถึง